พิมพ์พี่แบบไปสยามมาที่พี่ไปกับตองไปถ่าย Luxury ใช่ไหมวิวก็เดินไปแบบเออหนุ่มหรือว่าเออเป็นสาวสยามอย่างงี้ใช่ไหมคนใส่ซูซี่เยอะมากแล้วก็คนแบบจะมีคนนี้จะมีคนมาสัมภาษณ์อยู่กับตองนะแต่วิวไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะกลัวแบบคอนเทนต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์แบบความ
ค่ะ อ่า อ๋อเข้าใจ
รักหรือเปล่าเพราะเรามันโสดไงเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรอย่างงี้
ถูกต้องเคยแบบมีคนมาสัมภาษณ์หนูที่สยามเหมือนกัน
<laughs> เป็นไงถามว่าอะไร
เขาถามว่าแบบ มีอะไรอยากจะถามผู้ชายไหมอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วก็ตอนนี้ลง TikTok ไปแล้ว ถ้าใครแบบเคยเห็นน่าจะเห็นอยู่มั้ง เพราะว่าช่องนั้นน่ะก็ดังอยู่เหมือนกัน
เอ้ย
แต่ว่าคลิ่ปหนูเนี่ยทำให้แบบช่องเขาไม่ค่อย
ใช
mass อะคือคลิปอื่น mass หมดเลยคลิปหนูอะ <laughs> พี่
เออ
แบบเอาตรงอายอะอย่างคลิปอื่นอะแสนแสนแสนมาคลิปหนูหมื่นอะ
อืมแล้วมันก็จะมีช่องหนึ่งนะที่เป็นสอบถามแนวแบบอันนี้แบบสอบถามยังไงนะเกี่ยวกับแฟชั่นวัยรุ่นเขาชอบถามว่าแบบ
อืม
น้องคิดว่าEssential กับ Chrome Hearts เป็นน้องน้องจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบไปดูนะว่าส่วนมากวัยรุ่นชอบอะไรก็มีความเขาเรียกว่าไงนะวัยรุ่นเขาก็แบบคิดไม่เหมือนกันนะบางคนก็เลือกแบบ
อ่า ใช่
Essential บางคนก็เลือก Chrome Hearts อย่างนี้อืม
เอาจริงถ้าเทียบกันนะคะ
อืม
ระหว่าง Essential Chrome Heart เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะถึงแม้จะเป็น
อืม ใช่
Streetwear เหมือนกันคือ
อืม
Chrome Heart เนี่ยจะมีความเป็นตัวพ่อ
ถูกต้อง
ตัวพ่อสายร็อกถ้าเป็น Essential เนี่ยก็คือจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยคือได้อยู่
อืม ใช่ ต้องบอกว่า
มันก็แบบแตกต่างกันแล้วแต่แบบ target แล้วก็แล้วแต่ความชอบเนาะ